สวัสดี Travelers ทุกท่านนะครับ ผม Reynolds ครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการคำนวณดาเมจครับ ซึ่งก็ตามหน้าปกคลิปเลยนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนครับ ทฤษฎี แทนค่า และสำคัญที่สุดครับ คือการตรวจคำตอบ คำนวณไปแล้วได้ค่าไม่ตรงก็ไม่มีประโยชน์ ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นการตรวจคำตอบเนี่ยขออภัยครับ การตรวจคำตอบเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มที่หัวข้อแรกกันเลยนะครับ ทฤษฎีก่อนนะครับผม ซึ่งสมการในการคำนวณเนี่ยมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ ซึ่งผมก็คิดขึ้นมาให้มันง่ายด้วยนะครับ ดาเมจที่ทำได้เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ base attack ครับ บวกกับค่า attack ครับคูณกับครับ skill ครับ skill หาร100คูณกับวงเล็บเปิดวงเล็บปิดครับ1ลบกับ monster reduction ครับ ซึ่งค่า monster reduction เนี้ยก็จะเปลี่ยนตามเลเวลของตัวละครแล้วก็เลเวลของ monster ที่เราตีนะครับ แล้วก็เทอมสุดท้ายเลยก็คือ 1 บวกด้วยโบนัสครับผมหาร100นะฮะนี่ครับสมการก็เป็นแบบนี้เลย อันนี้คือทฤษฎีนะครับ เพราะฉะนั้นความแรงเนี่ยขึ้นกับ base damage กับ attack ที่บวกเข้ามา skill ของตัวละครเราครับ ค่า monster reduction ครับ แล้วก็สุดท้ายเลยคือโบนัส มันจะเป็นโบนัสกายภาพ โบนัสสายฟ้า โบนัสไฟครับ แล้วแต่ธาตุนะฮะ ถัดไปครับ ก็จะเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของวิดีโอก็คือการแทนค่า อันนี้สำคัญมากเลยครับทุกคน หลังจากที่ทุกคนดูอันนี้แล้วเข้าใจเนี่ย ทุกคนสามารถเอาไปใช้ต่อได้เลยนะครับ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยผมจะยกตัวอย่างนะครับ ตัวละครจะเป็นน้องเคอฉิงแล้วกันนะฮะ น้องเคอฉิงครับ ตรงตอนที่แทนค่านะครับผม อย่างที่ผมบอก base attack ครับ กับ attack นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะครอบหน้าจอนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปแทนค่าในสมการของเรานะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ crop ตัว stat ของน้องเคอฉิงมาแล้วนะครับ คราวนี้เราจะ มาแทนค่ากันนะครับ อย่างที่ผมบอกคือการแทนค่าเนี่ย มีความสำคัญ ถ้าหากว่าแทนค่าผิดเนี่ย ค่าที่เราได้เนี่ยจะไม่ตรงนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ก็เพราะฉะนั้น damage ครับ มีค่าเท่ากับครับ วงเล็บนะ base attack ครับ <coughs> เห็นตรงนี้ไหมครับ 819 นะฮะ บวกด้วย 1220 ครับ นี่นะ โอเค คูณครับผม skill นะครับ เราก็ต้องไปดูที่น้องเพื่อฉิงว่า น้อง skill เราก็ไปดูที่ talent ครับ ตีธรรมดาฮิตแรกแล้วกันครับ 75.4% นะครับผม 75.4% โอเค เพราะฉะนั้นเราก็แค่กรอกค่าลงไปครับผม 75.4 ครับผม หารด้วย 100 ครับ นี่เนาะ คูณกับ 1 ลบ Monster Reduction ซึ่งในกรณีนี้เนี่ย ผมจะไปตีเจ้าตัว Hercule Level 85 นะครับ เจ้าตัว Hercule เนี่ยมีค่า Reduction อยู่ที่ 0.5517 นะครับผม ซึ่ง monster แต่ละตัวก็จะมีค่าป้องกันที่แตกต่างกันนะครับ อันนี้ผมยกเป็นกรณีศึกษาง่ายๆนะครับผม ถัดไปครับก็จะเป็นตัวโบนัสครับ หรือว่าตัว เทอมโบนัสนั่นเองนะฮะ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ย เลื่อนลงไปดูครับ โบนัสฟิสิกส์เนี่ยมีของผม 0% นะฮะ ก็แสดงว่า มันจะเป็น 1 บวก 0 หารด้วย 100 ครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะฮะ เราแทนค่าเสร็จแล้ว ไปกันต่อเลยครับ เพราะฉะนั้น damage มีค่าเท่ากับ 819 บวกกับ 1,220 ครับ มีค่าเท่ากับ 2,039 ครับผม คูณกับ 0.754 นะครับ เพราะว่า 75 หาร 100 ถูกไหมครับ ถัดไปครับ คูณกับ 1 ลบ 0.5517 ครับ ซึ่งผมคำนวณแล้วจะมีค่าเท่ากับ 0.4483 ครับ แล้วก็สุดท้ายเลยครับ จะเป็นคูณกับ 1 บวกกับ 0 ส่วน 100 มีค่าเท่ากับ 0 นะครับ ก็คือคูณ 1 นั่นเองนะครับผม เสร็จแล้ว ถัดไปครับเราก็แค่จับมันคูณกันครับผม จับมันคูณกันนะ เพราะฉะนั้น damage จะมีค่าเท่ากับเอา 2,039 นะครับ คูณ 0.754 ครับ ก็จะได้ 1,537.4 ครับผม คูณกับ 0.4483 แล้วก็คูณกับ 1 ครับ นะฮะ เพราะฉะนั้น ขออภัยครับ damage ครับ มีค่าเท่ากับ คูณกันให้หมดเลย มีค่าเท่ากับ 689.2 ครับ เพราะฉะนั้น ผมจะประมาณ 68 689 ถูกต้องไหมฮะทุกคน 689 เนาะ โอเค ถัดไปเราก็จะไปทดสอบกันว่า น้องเคอร์ฉินจะตีเฮอริเคลเนี่ย ได้ 689 จริง ตามที่คำนวณไหม ซึ่งมันก็จะเข้าสู่เฟสที่ 3 ของคลิปวิดีโอนี้ก็คือการตรวจคำตอบนั่นเองนะฮะ 689 เนาะ เข้าไปในเกมกันเลย ทดสอบกับ Hurricane Level 85 นะครับ ดุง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  Hurricane Hurricane โอเค หน้าดันนี้มีอยู่หรอกครับ ชวบโอเคฮะ ไปโอเคไปครับ การทดลองนี้จะตีเจ้าตัว Hurricane Hurricane หรือเปล่าผมไม่แน่ใจการออกเสียง เลเวล 85 นะฮะ โอเคฮะ เราจะ test กันนะครับผม เมื่อกี้ที่เราคำนวณเอาไว้นะครับ ก็คือ 689 ครับ เราจะลองจิ้มดูนะครับว่าได้ 689 หรือเปล่า จิ้มครับผม ปึ๊บ โอเค 689 ครับผม ถูกต้องนะ ต้องนะ เพราะฉะนั้น เรากลับไปที่ตัวทฤษฎีของเรานะครับ นี่ 689 เนาะ แสดงว่าโอเค ก็ตรงกับที่คำนวณไว้เลยนะครับ 689 เดี๋ยวลำดับถัดไปนะครับ ผมจะแถม วิธีการคำนวณ ดาเมจตอนติดคริ ให้เลยแล้วกันนะฮะ วิธีก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ ดาเมจตอนติดครินะครับ จะมีค่าเท่ากับ ดาเมจที่ทำได้นะครับ คูณกับ 1 บวก ค่า cri damage ของเรา หาร100ครับ นี่ครับง่ายๆอย่างนี้เลย นะฮะ เราก็ แค่แทนค่าลงไปครับผม เพราะฉะนั้น damage ตอนติด cri จะมีค่าเท่ากับ damage นะครับ 689.2 นะครับที่เราคำนวณได้เห็นไหมจากด้านบนเนี่ยตรงนี้นะฮะ คูณกับ วงเล็บนะ1บวกด้วย รอแป๊บนะครับ คีดาครับคีดาเราอยู่ที่เท่าไหร่เราก็เลื่อนไปดูครับ ซึ่งเครื่องชิงของผมตอนนี้คีดาอยู่ที่ 145.9% นะครับ โอเค 145.9 นะครับผม หาร100โอเคฮะ ถัดไปเราก็เป็นขั้นตอนที่ไม่ยากแล้วครับเราก็แค่ กดเครื่องคิดเลขครับผม เพราะฉะนั้น damage จากการ cri เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 689.2 ครับคูณด้วย 1 บวกกับ 1.459 นะฮะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 1 บวก 1.459 ก็เป็น 2.459 ครับ เพราะฉะนั้น ค่า critical damage จะมีค่า เท่ากับ เราก็แค่กดเครื่องคิดเลขครับผม จะได้ 1,694.8 นะครับ หรือครับหรือประมาณ 1,695 อ่ะ เราลองตรวจคำตอบกันดูครับว่าเวลาคลิกเนี่ยจะได้ 1,695 จริงไหมนะฮะ โอเคครับเราจะตัดไปที่หน้าจอ ของเกม Genshin Impact เลยละกันนะครับ ตอนคลิเราจะได้ 1,695 หรือเปล่านะฮะ โอเคครับมาดูกันครับ โอ้ 1,695 ครับตรงเป๊ะเลยเนาะ สรุปนะครับก็ สมการที่ใช้ในการคำนวณดาเมจแบบง่ายๆเลยนะฮะก็จะเป็นสมการบนนะครับ เมื่อติดคริก็ใช้สมการล่างนะครับผม ซึ่ง ถ้าหากว่า ค่า attack เราเพิ่มนะครับเราก็จะเปลี่ยน ค่า attack เทอมนี้ก็จะเปลี่ยน แต่ถ้า skill เราแรงขึ้นตัวนี้ก็จะเปลี่ยนครับแต่ถ้าเราใส่ถ้วยโบนัส เราก็จะได้ เทอมนี้คูณเพิ่มขึ้นมาครับ ส่วนสมการคีดาเนี่ยก็ เอาผลที่เราคำนวณ damage อันนี้ได้เอามาแทนค่าเท่านั้นเองครับ ก็ค่อนข้างที่จะไม่ยากเนาะเพราะฉะนั้น สุดท้ายนี้ครับก่อนที่จะ ปิดคลิปวิดีโอครับเราก็ มีคำถามแล้วกันเป็น quiz นะครับเป็น quiz ก็ ลองอยากให้ทุกคนลองคำนวณดูครับว่า ตัวน้องเคอฉิง นะฮะ น้องเคอฉิงเนี่ย กด skill E นะฮะ 85.7% เนี่ยอยากถามว่าทำ damage ใส่ monster ได้เท่าไหร่เป็นการบ้านแล้วกันครับเดี๋ยว คลิปวิดีโอหน้าจะมาเฉลยนะครับก็ใครคำนวณได้เท่าไหร่บ้างก็ พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ ได้เลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวยังไงคลิปวิดีโอหน้าก็จะมาตรวจคำตอบกันครับว่าได้คำตอบตรงไหม ครับทั้งนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากครับที่เข้ามารับ ชมคลิปวิดีโอถ้ามีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับจะมาดูนะครับส่วนคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นคำนวณและก็ทฤษฎีเกี่ยวกับอะไรก็ อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบ ขอความกรุณากดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมขอบคุณมากครับ